ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชุมชนบ้านใหม่พัฒนาค่ะ แล้วที่ตรงนี้นะคะที่แบมยืนอยู่นั้นก็เป็นศาลเจ้าพ่อพะวอค่ะ ชุมชนของเรานะคะ ในทุกๆปีก็จะมีประเพณีลอยกระทงค่ะ หรือเรียกว่าประเพณียี่เป็งค่ะ ตอนนี้คนในชุมชนของเรานะคะ ก็กำลังจัดเตรียมทำ โคมยี่เป็งอยู่ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูอยากทราบว่าประวัติความเป็นมาของประเพณียี่เป็งเป็นยังไงคะ
ประเพณียี่เป็งคือเป็นประเพณีดั้งเดิมของ คนเหนืออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ทาง บรรพบุรุษของเราเนี่ย ก็ ถึงเวลา เดือนยี่เป็งแล้วนะ เราก็ได้ ประดับประดาโคมแขวนไปแถวๆหน้าบ้านเขาจะได้ ปล่อยผีปล่อยสางหรือว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยที่ ตายเก่าเน่าเดิมไปเนี่ยก็ ถึง ประเพณียี่เป็งแล้วก็เขาปล่อยผีปล่อยสางออกไปนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวแบมนะคะ ก็จะพาไปดูวิธีการทำโคมค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับวิธีการทำโคมค่ะ คุณลุงทำตอนนี้กำลังทำวิธีอะไรอยู่คะ
เอาไม้ไผ่เนี่ยเอาไม้ไผ่นี่มาตัดเป็นท่อน แล้วก็ผ่าแล้วก็ เอามาจักแล้วก็เอามาเหลา แล้วเอาไปทำแบบโคมแบบนั้น ทำโคมอ่ะทำกลมๆอ่ะ เนี่ยนะทำกลม
เราแล้วก็ทำแบบนี้
มันแฟบ ทำให้มันม้วนแฟบ
ทำให้มันกลมๆ
ก็ว่าไปติ๊ก
ปฏิปาน
ๆก็คนปากหม้ออย่างนี้
หลังจากที่เราได้โครงไม้ไผ่เป็นลักษณะที่วงกลมอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ
แล้วก็เอาโครงมาทากาว เอากาวมาทาโครงให้เรียบร้อย แล้วก็ มาแปะกระดาษแก้ว ให้พอดีมัน เดม้วนให้ดูครับ ทำแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
หลังจากที่เราได้โคมเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำกระดาษนะคะ มาตัดตกแต่งโคมของเราได้ค่ะ นอกจากจะเป็นโคมทรงกระบอกแล้วนะคะ เรายังมีโคม ประเภทเหลี่ยมด้วยค่ะ เมื่อเราไล่โคมนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะใช้สายไฟนะคะ ของเราก็จะทำเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินสายไฟ แล้วก็ติดโคมค่ะ แล้วก็จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สวยใช่ไหมล่ะคะ ใครที่มาแล้วส่งรูปมาอวดกันได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ